สวัสดีครับผม วันนี้เช่นเคยนะครับ ก็ออกมาตามล่าหาน้ำผึ้งนะครับ ก็มาเจอตัวตอมดอกทองอุไรนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ตามมาเจอตัวนะครับ ไม่ไกลนะครับ ประมาณ200-300 เมตรนะครับ ก็ เจอรังครับอยู่ไม่ได้ไกลทางมากนะครับผม นู่นครับ เดี๋ยวให้ดูรังเลย นู่นครับผม รังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่หัวหน้ามุมปูมอยู่ครับผม ดอกทองอุไรนะครับ ตอมให้ว่อนนะครับ วันนี้ ทุกวันไม่ตอมครับ รังก็อยู่ประมาณ70 เซนน่าจะได้นะครับ กิ่งเล็ก ๆ นะครับผม เป็นเครือพันๆมาดูจะ มีที่ตั้งกล้องหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมกันเลยครับผม โอเคครับผม น้ำสองก้อนนะครับ หลังเล็ก ๆ ครับ เป็นน้ำใหญ่นะครับผม สวยๆนะครับผม ตัวอ่อนก็ได้นะครับสักโลกว่าเกือบ2 โลตัวอ่อนสวยอยู่ครับ รอบสองครับผม น้ำบวมๆนะครับผม ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับ น้ำลามคอนะครับรังเล็กๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม โอเคครับกล้องอาจจะสายแน่นอนนะครับผม มัวแต่ลืมมีดนะครับ โอ้ย มีดกันเล็กนะครับผม ตัวอ่อนขอนะครับ ลามคอนะครับมันขวางครับผม ใช้เวลาหน่อยนะครับ ตั้งกล้องยากครับผม โอ้ ปาด หัวน้ำซะแล้ว หัวน้ำมันโอ้ อมคอนนะครับ กองสายแน่นอนครับอย่างงี้ โอ้ หัวน้ำเห็นรังเล็กๆไม่ใช่กี่ขีนะครับผม ได้เยอะเลยแหละ ใช้ใบสะเดานะครับไม่ดีนะครับผม ทบใบสะเดาเหม็นครับ อ้าว โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันหลังต่อไปนะครับผม ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ท่านใดสนใจน้ำผึ้งนะครับ ก็ สั่งมาได้นะครับผม ดูครับหลังนี้นะครับ ต่อยผมหลายแม่แล้วครับผม โอเคครับลงต้นกันครับผม มาเจอรังที่ สองกันต่อเลยครับผม ออกมาต่อยเลยนะครับ แต่รัง เห็นอยู่ชายๆแล้วนะครับ ไม่รู้จะเข้าไปทางไหนดีครับผม โอ้รังที่สองครับ ดูครับผมแต่ว่าเห็นชายรังอยู่อีกฝั่งนึงครับโอเคครับเดี๋ยว พาไปดูนะครับผม ครับ แหมรังน้อยๆนะครับเป็นน้ำหวานนะครับ รังที่สองนะครับแม่บินออกไปต่อยผมเฉยเลย ดีถ้ามันบินออกไปต่อยนะครับเราจะไม่เห็นครับอยู่บังๆเลยครับตุ้มนะครับ เห็นแค่ชายดำๆอ่อนครับผมมีแต่น้ำคืออยู่ครับ น้ำหลายได้หลายอยู่ด้วย หัวน้ำบวมๆเลย นะครับ ดูดีนัก ดูใช่ไหม ครับ ครับสวยครับผม โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องครับ อ่อนนะครับแต่ขอนะครับ ต่อย โอเคครับผม น่าจะได้เห็นแค่นี้นะครับ กันเลยครับดูครับ อย่างดุเลย ออกไปต่อยครับถ้าไม่ออกไปต่อยก็ไม่เห็นนะครับผม ออกไปเล่นผมซะ ขวบเลยนั่นนี่ อ้าวไปเช็คมด เห็นเลย เช็คเลยครับ <laughs> อยู่ไหนมดบ้างไปเช็ค อ๋อไปเช็คตัวละอัน ดีแล้วอยู่ขึ้นต่ำนะครับ ถ้าไม่ออกไปต่อยก็ไม่เห็น ดีแล้วที่ออกไปต่อย ดูดน้ำนะครับ น้ำเต็มหลอดอย่างดีเลย จะขึ้นเอายังไงเนี่ย 50 50แท้ ตัวอ่อนจะไม่ใส่เลย แต่ดุจริงจริง หวงน้ำเลยครับ พึ่ง หน้าฝนก็จะเป็นเดือนนี้นะครับน้ำดีที่สุดเลย เอ็งว่าจะขึ้นตัดยังไง ขึ้นยากนะครับ ได้ทั้งเกสรได้ทั้งน้ำนะครับ หลังนี้ เลย แต่ว่าไม่ได้ลังนะครับ ขอแค่สองอย่างก็พอ โอ้ยเจ็บตกมือเจ็บที่มือนะครับผม บอกมันไม่ถนัดนะครับ โอเคครับผม โอ้ น้ำสวยดี สองลังน้ำ คุ้มเลยครับวันนี้ ถือว่าคุ้มเลย โอเคเลย โอ้ ว้า โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับพานด้วยครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็จัดสองลังครับ สองลังลังเล็กๆแต่ก็ได้น้ำ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ